ชั้นล่าง
นนท์มีเอ็กซ์โซลอต
โอ้ย ว้าว ว้าวเข้าไม่ได้
สองตัว
ฆ่าไม่เหอะไอ้เหี้ย โอเคเข้าได้ละโอ้โห
เอ็กซ์โซลอตเต็มเลย
อื้อหืออื้อหืออะไรเนี่ยโอ้โหเอ้ยเพชรเพชร
อุ้ยมีเพชรด้วยวะ
โอ้โหย
ก็หายไปแล้ว
ก็ไม่รู้ เหี้ย
ปล่อยเอ็กซ์โซลอตมันคือที่ไหนเนี่ยแหละ
<laughs> มึงเลี้ยงเหรอเฮีย
อยากเลี้ยงนะอย่าทำโซนทะเลแต่เรากันแล้วกัน ตอนนี้ยังไร้หลอดอยู่ ของ
โอเค
ตัวหมดเลย
กูเก็บมันให้มันปลอดภัยเรียบร้อยละ
ตอนนี้ยังไร้หลอดอยู่
มันปลอดภัยแบบ 100%
แล้วมึงทำโซนสัตว์นนมึงทำโซนสัตว์ด้วย
โซนสัตว์เหรอก็คือ
เป็นเรื่องการโรงแรมเลยโซนนี้สัตว์
ต่อเป็นเกาะแยกเหมือนของมึงเหรอ
เฮ้ยนนน้ำถังมัน
เราต้องต่อเป็นเกาะแยกเหมือนของมึงสินะ
ถังอยู่ไหนวะนนไอ้ที่ฆ่ากูตาย
ฆ่าตัวอะไรตาย
ข้าหมู
<gasps> หมู
โอ้ยเจอเพชรมาอีกสองก้อนว้าว มีทองอีกวันนั่ง เฮ้ยเจอหน้าไม้เนี่ยสิ่งที่ต้องการ โอ้แล้วลูกธนูอีก 61
แต่โซนสัตว์สิ่งที่มันจำเป็นต้องมีคืออะไรรู้ป่ะ
คืออะไร
หญ้า
ฮะ
ไม่งั้นมันไม่สวย
มีแล้วมีบ้า
แล้วต้องมีหญ้าใช่มันมีหญ้า มัน
ใช่นะเป็นสิ่งที่เอา
ไม่สวยไม่พอเราจะเลี้ยงแกะไม่ได้ด้วย เข้าใจใช่ไหม
เราต้องหายา
เราต้องหาหญ้า
ตอนนี้คือ แล้วมันก็ต้องทำให้มันลามไปเรื่อย
ใช่ต้องใช้วิธีพระราม
กูเกิด
เฮ้
เจอกับแกเลย
ใจอ่ะ
นี่มันจะมาปั๊มของกู
<laughs> เนี่ย creeper เกิดจะจบเลย
เออแล้วมันเปิดไม่ได้เปิด
อุ้ยและต้น
ไปวางไงเนี่ยเป็นโต๊ะ
เลือดไอ้เหี้ยเลือดไหล
ไอ้โต๊ะ
เลือดไหล
ไอ้
เลือดเลือดเลือด
แล้วมึงเอาพวกเหล็กไปเผาที่ทำที่เผาเหล็กเยอะ
โอ้ย ไหนเหล็กกูมีเหล็กแค่แปดในตัว
ก็ไปอยู่ในกล่องระวังโปรโมทแล้วมึงจัดของนี้นนกูเป็นคนที่ชอบจัดของเนี่ยแต่กูขี้เกียจจัดไอ้เหี้ย
อะไรคือชอบใจคนที่เหี้ยจัดวะ
ไม่รู้
มึงจะไปทะเลาะกับตัวเองให้เสร็จก่อนนะ
ลาวา ลาวาแต่กูไม่มีบล็อก
โอ้ยลาวะ ไม้เมนเนตอะ
ไม่
ไอ้บาร์เมอร์กล่องทุกอย่างไว้ใกล้กับโซนที่อันตรายที่สุด
ตรงไหนตรงนั้นก็ได้
โซนที่จะบึ้มตอนไหนก็ได้
ที่เราไว้อะ
ใช่ แม่ สร้างฟาร์ม monster น่าจะดี
นนน้ำมาถังน้ำมึงอะมาใส่น้ำนี่ไง
สร้างฟาร์ม monster สักหน่อยละกันนะ
ไอ้นนท์กูต้องการถังน้ำนนท์ ไอ้นนท์ฮัลโหล
อะไรอะไรอะไรโทษโทษลืมเปิดไมค์
การถังน้ำ
ทางน้ำเหรอเอาไป
เนี่ยมึงควรจัดของไว้ดีๆแล้วใช่ไหม ไม่ใช่กูหมายถึงว่ากูต้องการถังเอามาตักน้ำไอ้ควาย
อ๋อ
ไอ้สัตว์ว่าอยู่ดีมันมีถังน้ำอยู่ในตัว
หรือว่าเราจะเป็นฟาร์ม
แล้วมึงไอ้นี่ทำไมอ่ะ
อะไร
มึงอุดไฟทำไมอ่ะ มึงทุบไฟทำไมไฟตรงเนี้ย
กูยังไม่ ได้เดินไป
ไม่เชื่อครับ
เลย
อะไรมึงเดินไปกูเห็นอยู่ควาย
โอเคเดี๋ยวพี่ อะไรอะไร
ไม่ยังมีพ่อเราไม่กินมีพ่อค้าเล่มาแล้วมันเกิดตกไปตายยี่โคตรควาย
โอ้พ่อค้า ละมัง
มันตกไปตายเนี่ยมัน
ว้า ทำไมชุดมึงเกาะเต็มตัวเลยวะ แล้วกูอะ โคตรกากไอ้เหี้ย
ตอนนี้แนวนั้นเนี่ยกูขอ
ว้า
จัดพวกโซนแร่โซนหินไง
กูลืมไปเลยมัน drop หนังนี่หว่า <laughs> มันตายห่าไปละ กระเป๋ากู ไอ้เหี้ย
กูจัดของโซนแร่
กูตกกูตกกูตกอุ้ยน้ำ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 ไม่ทัน
อะไรนั่นจะ จะบอกนายตายเหรอตอนนี้
<laughs> เกมเหรอ
ไอ้นกไอ้ควายแล้วมึงตกไปได้ไงวะนนท์กูไม่เข้าใจ
ทุกทีกูวางบล็อกกูจะไม่กดกูจะไม่ย่อใช่ไหมล่ะนั่นแหละ
จะร้องของกู แง่แง่ แง่แง่ แง่แง่แง่ แง่แง่เหี้ย
บ่นอะไรวะ บ่นอะไร
ส่วน บทในควายครับ อันนี้เป็นโซนหินแล้วกัน กูทำเป็นแต่ละโซนไป ส่วนข้างบนตรงนี้เป็นของพวกของอาวุธแล้วกันนะเนี่ยพวกของ พวกอุปกรณ์
ฟาร์ม เป็นฟาร์มไม้ที่ไม่มีใครตัดไม้
มันตัดแล้วมันตกกันมึงต้อง วางบล็อกรอบๆก่อนถึงจะตัดได้ดี
ช่างแม่ง เชื่อเดี๋ยวมันมีพื้นที่เยอะพอให้มันมีต้นอ่อนสัก1 ถึง 2ต้นตกมา
นี่เป็นอะไรเดี๋ยวนะโซนไม้นะ ลงมาเราจะไล่หลอกกันนะเราก็ มีอะไรหินอยู่ในโซนนี้เต็มเลยกูต้องมาจัดเรียงแต่ละโซนโคตรหา
สอง หนึ่งสองสามสี่
ทำให้มาลำบากภายหลังได้เนี่ย
ไม่ ถ้าเราแต่แล้วไงเราเก่งอยู่แล้ว
สิ่งที่กูทำเดิม
<laughs>
เออ แล้วต่อโอ้ข้างบนนี่แม่ง
บอกแล้วว่าสอนกูสอนงานเนี่ย
เล่นตัวเดิมเนี่ย
กูประสบการณ์กูเยอะแล้ววันบล็อกเนี่ย กูต้องให้หน้าใหม่มึงเป็นคนทำ
เงียบปกติ นนท์แล้วว่าเราควรเอาตุ๊กไปไว้ที่อื่นนะ
อะไรนะ
ตุ๊กมันทำให้เกาะเราเกะกะไอ้เหี้ย
ขนาดนั้นเลย
เออ ว่าตุ๊กมาใส่พวกของ
ก็กินให้หมดเลยเลย
เอาเว้ยไอ้ที่กูปลูกมันคือต้นไม้เนี่ยกูรู้
เอาเหรอ
เหี้ย
แล้วมึง
กูนึกว่ามันเป็นของตกแต่งกูเลยมามันอย่าเพิ่งขุดอย่าเพิ่งขุดอย่าเพิ่งขุด รู้ว่าของตกแต่งไอ้เหี้ยกูเลยปล่อยไว้แค่นั้นแหละ
มันก็ตกแต่งได้ถ้าไม่ใส่ต้นอ่อนไม่ใส่ปุ๋ยให้มันก็ไม่โตหรอกไอ้ต้นเฮียนั่น
มึงใส่ปุ๋ยอ่ะนะ
อือฮึ ทำไมไก่เหลือ
กูก็ตกใจ
แล้วทำไมไก่เหลือแค่อย่างละตัวเองอะ
ไม่รู้อ่ะ
สัตว์เราอะ ไอ้เหี้ย
นนกูเดินไปทีไรกูก็รู้สึกมันชนอยู่นะแต่กูไม่คิดว่ามันจะตกไปด้วย
สัตว์เราเหลือแค่ไก่หนึ่งตัวกับวัวหนึ่งตัว อือฮึ
กูบอกแล้วนนท์เราควรทำโซนสัตว์ไอ้เหี้ย
ช่างแม่ง
มันก็ไม่ทำอ่ะ
เหมือนเดิมช่างแม่ง เอ้ยกูตกละ
มันเป็น อะไรของมึงเนี่ยนนท์
<laughs> ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ทำอะไรของมึงเนี่ยตกไปเนี่ย กูยังเห็นมึงอยู่แวบๆอยู่เลยอยู่ดีก็บอกกูตกอ่ะเอาไว้ต้องขวา
<laughs> กูพูดนะกูกระโดด อาจจะโอกาสตกน้อยลง
กลัวมันอาจจะตกโอกาสตกน้อยเลย
เอ้ยกูตกกันละ อ่า
โอเคดีขึ้นเยอะ
<laughs>
กูอาจจะรีบต่อนะ
ได้
แต่เรากูแบบ
พร้อมทรมาน
โอเคตอนนี้ ไปไหนกูก็ต้องชาร์จแบตอยู่แล้วไอ้เหี้ยแบตกูเหลือน้อยเลย
ขนาดนั้นเลยอ่ะ
ไปเอาแบบ
โอ้โหเร็วเหลือเกิน